ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ມາພົບມາພໍ້ກັบสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มี FC ขอมาหลายเสียเหลือเกินเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยมาจัดให้ในมื้อนี้เนาะ คือเพิ่น <coughs> ให้มาเบิ่งดินเขาวัดเนาะ คือดินเข้าท้องหอแจกหั้นนะเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเอาเข้าแต่วานนี่แหละพี่น้อง แต่สาวลาวหากะมาเนาะ คือสิมาเบิ่งมาชมให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม หากบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้จักรถแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นในราคารถเพิ่นกะคือ 500 รถละ 500 เนาะพี่น้อง คือเดี๋ยวสาวลาวสิพาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะพี่น้อง รถหนึ่ง 500 บาทเนาะพี่น้อง ได้จัก ไอ้กี้ ได้จักรถแล้วก็มื้อวานเนี่ย 50 บ่ละไผ เออ 55 รถ หาก็ได้ 55 รถพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีน้ำใจใส่ศรัทธาแล้วก็เชิญร่วมบริจาคเนาะ เพื่อเฮ็ดเป็นบุญกุศลเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวลาวสิให้เบิ่งเนาะว่าได้หลายปานใด 55 รถนั่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นจกมาแต่หนองตัวนั้นแหละ เพิ่นมาคูนๆไว้แหละ เพิ่นให้รถแมคโครนั่นจกต่อ จกเข้าท้อง จกเข้าท้องอันนั้น หอแจกนั่นเนาะพี่น้อง เพื่อสิให้มันแน่นเนาะ แล้วเฮาก็สิได้ปู แล้วสิบ่ให้มันยุบลง เพราะว่าเพิ่นสิอาศัยว่าเอาน้ำฝนใส่ให้มันแน่นหั้นนะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสิเป็นแนวใด เดี๋ยวสาวลาวเบิ่งเพิ่นว่า เว้าเพิ่นสิว่าบ่เห็นภาพบ่เห็นอิหยังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮับชมกันได้เลยเนาะพี่น้อง คือรถที่เพิ่นเอามาจกเนาะพี่น้อง นี่ เบิ่งความแข็งแกร่ง เบิ่งความแข็งแกร่งของรถก่อน นี่คือรถที่เอาไปจกเนาะพี่น้อง นี่ก็คือ นี่เนาะ เพิ่นคือสิเอามาดำ สิเอาเข้ามาในนี่แหละเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นก็ยังทันละเต็มดอกพี่น้อง เพิ่นหาก็ได้ 55 รถเนาะ ถ้าผู้ใดต้องการบริจาคทรัพย์เนาะ เพื่อเป็นบุญกุศลเนาะพี่น้อง อุปโมทนาเข้าวัดเข้าวาอารามเฮาเนาะพี่น้อง ก็เชิญได้เด้อ ติดต่อสาวลาวคนบ้านนอก หรือว่าเฟซบุ๊ก Khamphong Souphalack เนาะพี่น้อง ผู้ใดต้องการที่อยากจะเอาดินเข้าเนาะพี่น้อง นี่ก็เชิญได้เนาะพี่น้อง ดินถมหอแจก เอาเข้าท้องหอแจกเนาะพี่น้อง ผู้ไอ้กี้ก็เข้าไปใน อันนี้เพิ่นเอารถแมคโคร ถ้าให้คนขนเข้าลงสิบ่ไวเนาะพี่น้อง เบิ่งๆ สาวลาวสิพาพี่น้องขึ้นเบิ่ง โอ้ เพิ่นก็เอาขึ้นมาสูง เด้อๆ ขึ้นเบิ่งมุมสูงเนาะพี่น้อง นี่คือเพิ่นเอาจกเข้าในนี่แหละพี่น้อง นี่ มันก็สิห้อง ก็เป็นห้อง เป็นห้อง เป็นห้องแบบนี้เนาะ แต่สาวลาวสิบ่ไปไต่เด้อพี่น้อง สาวลาวสิบ่ไปไต่ เพราะว่าย้านบาป ย้านบาปนำเนาะพี่น้อง หากะได้จักห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พี่น้อง เจ็ดห้อง หากะได้เจ็ดห้อง โอ้ย เจ็ดก็ยังบ่เต็มดอกพี่น้อง รถนะ 500 เอามาเทเมี้ยนเนี่ย เพิ่มกับรถจกตัวนี้จกเข้านะ พอดีเป็นรถ 700 พี่น้องเอ้ย รถ 500 เอามาเทในนี่เนาะพี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะพี่น้อง พี่น้องอยากขนมาเทในนี่ก็ได้ อันนี้ต่อยอดเนาะพี่น้อง คือว่าต่อ คือผู้ใดแบบอยากเอามาจั่งใดก็ได้เนาะพี่น้อง แต่รวมแหละค่าใช้จ่ายเพิ่นน่ะก็คือ 700 เพิ่นว่า เอามาเทเมี้ยนซื่อๆ นี่ 500 กับดำนำ แล้วก็จกเข้าไว้นี่เนี่ย รวมถึงจก รวมถึงขนมา รวมกันไปเลยเป็นรถละ 700 เนาะพี่น้อง ป้าที่ใส่หลายเติบเนาะพี่น้อง 55 รถ 55 รถนี่ ไก่ข้างในยังทันละจกเนาะพี่น้อง ข้างในยังทันละจกเข้า เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นสิมาจกเข้านี่ ในบริเวณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดอยากต่อบุญต่อกุศลก็เชิญได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ฮับบริจาคหรือว่าเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้อง พี่น้องป้องปายที่อยากมาทำบุญกุศล อยากมาสร้างขุดบ่อก่อศาลานี่แหละพี่น้อง คือขุดบ่อนี่ก็คือสมัยคุมื้อนี่ก็คือบ่มีแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือมีแต่ถังก๊อกเนาะ ขุดบ่อก่อศาลานี่ ก่อศาลาก็ยังพบเห็นอยู่เนาะพี่น้อง เป็นบุญกุศลภายมาก เพิ่นว่าขุดบ่อก่อศาลา เป็นอานิสงส์สูงเนาะพี่น้อง ທີ່ຖ້າຜູ້ໃດມີນ້ຳໃຈໃສສັດທາ ຮ່ວມບໍລິຈາກ ຫຼືວ່າຮ່ວມອະນຸโมทนามาສ້າງສາພັດທະນາ ຂຸດບໍ່ກໍ່ສາລານີ້ ถือว่าเป็นบุญกุศลภายมากแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ขอเชิญได้เนาะพี่น้อง สาวลาวพาพี่น้องมาเบิ่ง ได้ຮັບຊົມນຳກັນเนาะพี่น้อง คือได้เอาดินเข้าในนี่ แล้วก็เพิ่นสิหม่าดินให้มันแจบเนาะพี่น้อง เพื่อต่อไปภายหน้าบ่ให้มันทรุด บ่ให้มันหลุบลงหั้นนะเนาะพี่น้อง บ่ให้มันทรุด การที่ก่อให้มันมีมาตรฐานเนาะพี่น้อง คือเพิ่นก่อเป็นห้อง เป็นห้อง เป็นห้อง เป็นห้องแม่น แล้วก็สิจก จก จก จกใส่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิจก จกใส่ให้มันเต็ม ให้มันเต็มแถวหั้นแหละพี่น้อง ให้มันเต็มแล้วจั่งเอารถมาดำ เอารถมาดำจั่ง เอารถมาดำแล้วจั่งมาหม่าน้ำใส่เนาะพี่น้อง เนี่ย ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้มาเฮ็ดเวียกพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวลงมาแต่เช้าเนาะ มาตบก่อเจดีย์ทรายก็เลย อันนี้สาวลาวก็ลงมาแต่เช้า เพิ่นก็ยังบ่ได้มาเฮ็ดการเทื่อเนาะ เป็นว่าผู้ใดมีน้ำใจใสศรัทธาก็เชิญได้เนาะพี่น้อง ที่ว่ามาร่วมเอาดินเข้าท้องวัดก็แม่นเนาะพี่น้อง เอาดินเข้าหอแจกเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาดินเข้าแล้วเพิ่นก็สิได้ก่อเสา แต่บ่ฮู้ว่าสิได้ก่อหรือบ่ เพราะว่าพยาธิโควิดมันมา อันนั้นให้เฝ้าระวังเนาะพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องมาจากทำงานต่างประเทศแล้วมันก็เลยให้เฝ้าระวัง เพราะว่าเพิ่นว่าย้านมีการติดต่อต่อเนื่องเนาะ ก็เลยเป็นอันว่าบ่ฮู้ว่าสิหยุดหรือบ่ หรือว่าสิดำเนินต่อ สาวลาวก็ยังบอกบ่ได้เนาะ เพราะว่าปัญหาที่ว่าตอนนี้ก็คือพยาธิโควิดเข้ามาบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าก็เฝ้าระวังหั้นแหละเนาะพี่น้อง แต่ก็แถวนี้เขาก็สิบ่ให้ชุมนุม บ่ให้ แต่ยังดีแต่สงกรานต์แล้วเนาะพี่น้อง สงกรานต์หวิดพอดีพี่น้องเอ้ย ช่วง เพราะว่าเขาเจ้าเข้ามานี่ ช่วงนี้สงกรานต์หวิดพอดี สาวลาวก็ได้เล่นแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเนาะพี่น้อง ยังหลาย มื้อนี้เพิ่นอาจสิแล้วหรือว่าบ่แล้วก็บ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวสาวลาวสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม เดี๋ยวเฮาสิไปถามนายบ้านก่อนเนาะพี่น้อง
ก็สิแล้ว หนังสือเพิ่นอยู่ทุ่ง อยู่ทุ่งเพิ่น หนังสือพ่อใหญ่พายเขียนบอกให้เฮ็ดอันนั้นอันนี้ ตะกี้คือบ่จบออกมาซั่นน่ะวะ
ของเฮานั่นของเฮาน่ะคันมักเว้งใส่ครัว ทุ่งเจ็ดโซ ทุ่งกะเจ็ดโซกะเจ็ดเทียนกะเจ็ดเหลี่ยมบาท นั่งหั่ง สั่งน้ำหนักครบอยู่ของเฮา
นะ
เฮาก็ต้อง เสียดเบิ่ง เช็คเบิ่งเนาะพี่น้อง
แค่นี้แหละ ลง โอเค โอ้แม่พวกเขาเอ้ยขโมยน้ำใส่
โอ้ยหัวหน้าไปดูแล้วอ่ะ
เทียนได้พอกันซะเอาใส่
เดี๋ยวลูกมันพอ
เบิ่ง ต้องบันทึกไว้พี่น้อง
บัดเทียนตัวน่ะกะ มาใต้จอมนี่ว่ะ
ลูกมันแน่ถ้าแต่ใส่หน้าได้ก็ไม่บอก
อืม
เฮ้ยจะบ่จืดได้
สงสัยแน่นะมาอีกอ่ะเอ้ย
มันบ่คือกันไหนอันเฮาเฮ็ดนี่ ตั้งเถื่อไปลงเลขหลายยามให้เฮ็ดแบบนั้นแบบนั้นคือนี่แหละนี่
แม่น
เพิ่นบอกมาว่าให้เฮ็ดแนวนั้น ธรรมดาตบผ้าไทยน่ะนั่งย่อๆเลยเพียงหัว
ก็
อันนี้เพิ่นก็เว้าถึงน้ำหนัก
แม่น ให้เอาน้ำหนักเพิ่นน่ะ
องค์เดียวอลีคันสี่องค์นี่
อันเดียวเขาว่าว่ามีไม่พูดไม่ย่อก็บอกบ่มีไปเรื่อยๆแล้ว คนบุญคนมักบุญ เอาคันหนึ่งไปถามเขาแล้วเขาคันบุญหลาย
ต้องเบิ่งพี่น้อง
ถ้าลากอะปะป่าก็ไล่เถื่อแล้วไล่เถื่อปะป่า
ก็จะรับส่วนนี้
เฮาจ้า มีแต่อยากให้ชีวิตแต่บี
ไปมุ่นเพิ่น
เอาละหู
ไปมุ่นเพิ่นมาเอาเลย
เอ้ยแบบนี้หลังจากโต๊ะพระได้แล้วก็สิเมื่อแล้วพี่น้องอันนี้ก็ เมื่อก่อน ผู้ใดอยากมา เอาดินเขาวัดกระเซินได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเมื่อก่อนบานนี้ เพิ่นก็ยังทันละเหตุการณ์เนาะพี่น้องเพราะว่า เพิ่น รถเพิ่นเพ เพิ่นยังบ่เหตุการณ์เถื่อ เดี๋ยวเฮาสิเมื่อก่อนเนาะพี่น้อง
เออ
ตอนนี้เฮาก็เมื่อแล้วเนาะพี่น้องสบายดีไหมเล่
สบายดีพี่น้องแต่ไม่เล่แต่หิวมือ
ย่างก่อนพี่น้องย่างเมื่อก่อนเนาะ
หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเนาะพี่น้อง เฮาก็ ตื่นมาแต่ตี 4พุ่น แล่นไปได้วัดสองวัดสามวัดเฮากันเนาะพี่น้อง จักแม่นเหตุอีหยังมื้อนี้เฮาอิ่มบุญขนาดเลย
แต่หิวข้าว
แต่หิวข้าวสั่งเป็น โอ้ย มังยมสิให้เบิ่งมังยมพี่น้อง โอ้ มังยมบ่ลักหน่อไม้ป้าว่ากันเด้อ ผู้เจ้าไปใช้ เฮานี่บ่ ป้าดิ้งหน่อไม้ป้าว่าพี่น้องเอ้ย พูดน่ะ กระเรียกกระดอบ่แม่นมักวินมาขี่ใส่บ่มันจังดกแท้เนี่ย บ่วิน บ่แม่นมักวินมาขี่ใส่บ่นี่ มา หน่อไม้ชาวลาบอยู่พี่น้องเอ้ยผู้ ป้าเกิดลายอีหลี ผู้ เป็นชิปชาวนอ ตอนนี้เฮาขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง ยุคสมัยโควิดพี่น้องเอ้ย ไปทางใดก็ต้องใส่หน้ากากอย่าว่ากันเด้อพี่น้องแม่ใหญ่
เพื่อนเฮาได้
สบายดีแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เฮ็ดหยังอีกเลย
หิวข่าวเด้
ถ่ายไปบาไว้กับสาวอองสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องหวีกินหยังโว้ยจะมาเป็นตะยานแท้บ่
อมควยมา
ว้ายเฮาก็มาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วเฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์แหน่เด้อพี่น้องผู้ใดถ้า
แม่ใหญ่ชื่อเครื่องแดง
อยาก ลงอันนั้นเอาดินใส่วัดก็เชิญได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวติดต่อ
โหลดละ 700 บาท
สาวลาวมาได้ อันนั้น รถละ700 บาทน่ะคือรวมถึงขาโจกอันนั้นน่ะ
ขาดำขาดำ
ขาโจกขาดำ มันมีขาโจก
ขาเขา บ่แม่นดำ
แล้วก็ขาดำ
โจ๊กโจ๊กอย่างเดียว